ถ้าเรามองว่าเป็นนิติสงครามเนี่ย ภาพมันจะขึ้นมาว่ากฎหมายหรือกระบวนการกฎหมายเนี่ยจะไม่ไม่ใช่เป็นนิติธรรมไม่ได้เป็นนิติรัฐ
อืม
ไม่ยุติธรรมละ
อืม
คือกฎหมายกลายเป็นเครื่องมือ
อันนี้คือรบกันด้วยกฎหมาย
กฎหมาย แล้วไม่ได้ไม่เป็นธรรมด้วย
ครับกฎหมายที่เซตเข้ามาหรือออกแบบก็ไม่เป็นธรรม
<laughs> เออใช่ ใช่
องค์กรที่เกิดขึ้นก็ไม่เป็น
ใช่ วาง วางแผนหมดแล้ว ทั้งตัวองค์กรผู้ใช้กฎหมาย
ฮะ
ทั้งตัวเนื้อหาในทางกฎหมายก็เซต เซตไว้หมด
มุมมองของอาจารย์ไม่มีด้านดีเลยใช่ไหมครับ
เอิ่ม
แรงเหวี่ยงทางการเมืองตอนนี้ดูเหมือนว่าทั้งประเทศไทยกำลังจะเข้มข้น และดูเหมือนว่าสิ่งที่ประชาชนกำลังมึนงงกับการเปลี่ยนแปลงต่างๆในสังคมของเรานะครับกำลังสับสนบ้างกำลังวุ่นวายกับชีวิตของตัวเองในด้านเศรษฐกิจ แต่สิ่งสำคัญที่ประชาชนต้องเรียนรู้ก็คือการเมือง เพราะมันมีผลกระทบต่อตัวเองนะครับและในปัจจุบันนี้ก็มีคำหลายคำนะครับที่ประชาชนก็ยังสับสนวุ่นวายกับคำเหล่านี้ในมิติของการเมือง วันนี้โชคดีมากที่ได้มาคุยกับอาจารย์คณะนิติศาสตร์มหาลัยพะเยาของเรานะครับ ในฐานะที่คร่ำหวอดอยู่กับวิชาการด้านกฎหมาย มีคำคำหนึ่งครับ คือคำว่านิติสงคราม วันนี้คุยกับอาจารย์แมนอยากรู้จังเลยครับอาจารย์ว่าคำว่านิติสงคราม ประชาชนอย่างเราเราควรมีความรู้ความเข้าใจเรื่องนี้อย่างไรเบื้องต้นครับ
ครับ เอ่อ คำว่านิติสงครามเนี่ย ค่อนข้างที่จะ ถ้าพูดถึงก็ใหม่
นะ
ใหม่ในปีหลังๆ
ค่ะ
ถ้าเราพูดประมาณ สิบ กว่าปีก่อนเนี่ย เราจะคุ้นชิน อย่างเช่น ตุลาการภิวัตน์
ครับ
พอหลังจากตุลาการภิวัตน์เนี่ย จะมีนิติรัฐประหาร
ครับ
มีศาลรัฐประหาร
ครับ
อะไรมา
ครับ
ช่วงนี้จะเป็นนิติสงคราม ทีนี้คำมันก็มีความเชื่อมโยงกัน
ครับ
แสดงถึงพัฒนาการ งั้นผมอาจจะเล่าย้อนไปถึงบริบทก่อน
ครับ
ว่ามันมันเชื่อมโยงกันยังไง เริ่มจากตอนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับ จาก เอ่อ ที่เราคุ้นชินกับคำว่าตุลาการภิวัตน์
ครับ
เป็นการตั้งคำถามว่าศาลหรือองค์กรตุลาการเนี่ยควรที่จะเข้ามามีบทบาทในทางการเมืองมากน้อยเพียงใด
ครับ
นั่นหมายถึงว่าศาลกำลังจะพิวัตรตัวเอง
อืม
มาตัดสินยุ่งเกี่ยวกับประเด็นต่างๆที่เป็นการเมืองได้มากน้อยเพียงใด
ฮะ
แต่คำมันเนี่ยมัน มันเอามาจากเมืองนอก มาเอามาจากฝรั่ง
ครับ
มันไม่ได้ เอ่อ เป็นคำในเชิงลบหรือบวก
อืม
หรืออาจจะเป็นบวกด้วยซ้ำ
ครับ
หมายความว่าตอนที่มันใช้ในเมืองนอกเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น Supreme Court ของอเมริกา
ครับ
หรือว่าจะเป็นศาลรัฐธรรมนูญที่อยู่ในภาคพื้นยุโรปก็ตามเนี่ยเขามองว่าโอเคแหละ มีฝ่ายนิติบัญญัติ
อืม
มีฝ่ายบริหาร ซึ่งได้รับการเลือกตั้งมาจากประชาชน มีความยึดโยงจากประชาชน แล้ว concept สมัยก่อนเนี่ยเขาก็จะมองว่าในเมื่อศาลเนี่ยไม่ได้มาจากประชาชนโดยตรง
ครับ
ควรจะจำกัดบทบาทตัวเองไหม
ครับ
เพราะว่าตัวเองเนี่ยเป็นองค์กรตุลาการ
ครับ
ถ้าศาลไปตัดสินเกี่ยวกับคดีการเมืองเยอะๆ
ครับ
มันจะเกิดสิ่งที่เรียกว่าการปกครองโดยศาล
ครับ
government by judge ทีนี้มันก็เลยเกิดคำถามตรงเนี้ย เมืองนอกเขาก็ถามกัน
ครับ ครับ
เมืองไทยเขาก็ถาม
ครับ
ทีนี้เมืองนอกเขาให้เหตุผล support ว่าศาลควรจะมีบทบาท
อืม
เพื่อควบคุมหลักนิติรัฐนิติธรรม
ครับ
เพื่อไม่ให้ฝ่ายบริหารและฝ่ายนิติบัญญัติใช้อำนาจมากเกินไปจนเลยขอบเขตที่รัฐธรรมนูญกำหนด
ครับ
เช่นตอนนี้ทรัมป์ในปัจจุบันเนี่ย
ครับ
ซึ่งมีหลายคดีขึ้นศาล
ครับ
ศาลสูงของอเมริกามาก
อา
เรื่องการไปยุบองค์กร เอ็น จี โอ ที่ไป support ในต่างประเทศที่ศาลต้องมาระงับเรื่องของการ
<chuckles> ครับครับ ครับ
support อาวุธอิสราเอลอะไรต่างๆเนี่ย
อืม
ก็มีเรื่องของการอะไรนะครับห้ามไม่ให้คนเอเชียคนจีนศึกษาในมหาวิทยาลัยซึ่งมีการประท้วงต่อต้านเนี่ยก็แบบเนี้ยคือหมายถึงว่าบางครั้งเนี่ยการอ้างอำนาจของที่มาจากการเลือกตั้ง
ครับ
ของเสียงข้างมากเนี่ย
อืม
ฝ่ายบริหารหรือฝ่ายนิติบัญญัติอาจจะไปออกคำสั่งหรือออกกฎหมายที่ไปกระทบเสียงข้างน้อย
ครับ
ไปจำกัดสิทธิเสรีภาพของคน
ครับ
มากเกินไปซึ่งมันขัดกับหลักนิติรัฐนิติธรรมอันนี้
อืม ซึ่งโดยโครงสร้างของ ของการบริหารจัดการประเทศเนี่ย มันก็จะมีฝ่ายบริหาร ฝ่ายนิติ อ่า
นิติบัญญัติและฝ่ายตุลาการมาถ่วงดุลกัน
บัญญัติอ่า ฝ่ายตุลาการ ครับ
ครับ
ทีนี้มันมี อ่า มีคลื่นของของกลุ่มทั้งสามสถาบัน
มีคลื่น
มันก็พยายามจะรักษา
ครับ รักษาความสมดุล
อืม ความสมดุล
ครับทีเนี้ยความสมดุลนะครับ
อืม
คือเขามองว่าศาลที่จะมาตัดสินคดีในทางการเมืองเนี่ยนอกจากประเด็นเรื่องคุ้มครองหลักนิติรัฐนิติธรรมเนี่ยคือมองว่าศาลมีความยึดโยงกับประชาชนอย่างน้อยโดยอ้อมหรือไม่
ครับ
อย่างศาลสูงของสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขามองว่าอย่างน้อยเนี่ยเขาเขามีส่วนมีการรับรองผ่านประธานาธิบดี
ครับ
ผ่านเอ่อคอนเกรส
ครับ
ซึ่งโอเคเขาก็ต้องรับผิดชอบต่อการเมืองไม่มากก็น้อย
ครับ
ศาลรัฐธรรมนูญในออสเตรียในเยอรมนีคณะตุลาการรัฐธรรมนูญของฝรั่งเศส
อืม
ล้วนล้วนแต่มีที่มาสัมพันธ์ทางการเมือง
อืม
คืออ่ะอาจจะมีอัตราส่วนมาจากฝ่ายนิติบัญญัติมาจากฝ่ายบริหารในการเลือกเข้าไปเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาต้องรับผิดชอบต่อที่มาของเขา
ครับ ครับ อืม
เขาก็เลยมองว่าเออแบบนี้จะไปตัดสินคดีทางการเมืองเนี่ย
อืม
อยู่บ้างก็เหมาะสมอยู่
อืม
แต่ว่าไม่เหมือนของไทยนะครับอันนี้ถึงบอกว่าที่เขาตัดสินได้เพราะว่าเขามีความรับผิดชอบทางการเมืองอยู่
เขามีเส้นแบ่ง เขามี เขาเรียกว่าอะไร เขามีเจตนาที่ชัดเจนกว่า
เพราะเขารู้อยู่แล้วว่าศาลเหล่านี้จะต้องตัดสินคดีเกี่ยวข้องกับการเมืองไม่มากก็น้อย
อืม
เพราะฉะนั้นวิธีการเลือกของเขาเนี่ยมันจะต้องมีที่มาผ่านการรับรองผ่านการยึดโยงฝ่ายนิติบัญญัติ
ครับ ครับ
หรือฝ่ายบริหารไม่มากก็น้อยอย่างเช่นที่มาของศาลรัฐธรรมนูญของไทยตอนรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ
ครับ
ซึ่งมาจากสว
ครับ
แล้วสวชุดนั้นมาจากการเลือกตั้ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
แบบนี้มันก็จะ make sense ใช่ไหมครับพี่มันคือหมายถึงว่าโอเคคุณก็มีความยึดโยงจากประชาชนคุณไปตัดสินคดีการเมืองก็
ครับ ฮะ
ก็ make sense อยู่
ครับ
แบบนี้แต่มันจะไม่เหมือนกับของไทยตอนนี้นะครับ
ครับ
อันนี้เราพูดถึง
ของเรามันบิดเบี้ยวอย่างไรอาจารย์
อันนี้เราพูดถึงเรื่องตุลาการภิวัตน์
เออ
ผมกำลังจะบอกที่มันบิดเบี้ยวแล้วอีกนิดนึงพี่
เออ <chuckles> ครับ
คือพอมันมาบริบทของไทยอะครับเราก็มองว่าตุลาการภิวัตน์ของไทยเนี่ยมันภิวัตน์ไปคนละแบบกับของอเมริกาที่ผมพูดไป
ครับ
อเมริกาเนี่ยเขาไปคุ้มครองเอ่อนิติรัฐนิติธรรมเสียงประชาชนข้างน้อย
ครับ ครับ
ไปคุ้มครองสิทธิเสรีภาพเสรีภาพของประชาชน
อืม
แต่ว่าเขาในฝ่ายนักกฎหมายมหาชนบางส่วนก็เลยตั้งชื่อใหม่
อืม
ถ้าเป็นตุลาการภิวัตน์ที่มาใช้ในบริบทของไทย
อืม
ซึ่งศาลรัฐธรรมนูญไม่ได้ยึดโยงกับประชาชน
อืม
อย่างเช่นของปีห้าสิบหรือปีปัจจุบันเนี่ยไม่ได้ยึดโยงกับกับประชาชนไม่ได้มาจากการเลือกตั้งแบบปีสี่สิบเนี่ย
ครับ อืม
เขาจะไม่ใช้ว่าตุลาการภิวัตน์เขาจะใช้ว่านิติรัฐประหาร
ครับ <chuckles> คือใช้กฎหมาย
คือ ใช่
ในการมา
มา
อ่า เปลี่ยนแปลง
ใช่ใช่
การปกครองประเทศ
ใช่อย่างเงียบๆเช่นการการที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำพิพากษายุบพรรคการเมือง
ครับ ครับ
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เนาะ
ครับ
แล้วก็มีเอ่อ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ในยุบพรรค
ครับ
ไทยรักไทย
ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นี้พลังประชาชน
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อนาคตใหม่
อืม
เป็นต้นแบบเนี้ยคือเราเราจะไม่เรียกวิธีการแบบนี้ว่าตุลาการภิวัตน์ละถ้าเป็นของไทยเขาก็ตั้งชื่อว่านิติรัฐประหารมองว่า
ครับ ครับ
เป็นการใช้กฎหมายเนี่ยมาทำการรัฐประหารอย่างเงียบๆหรืออาจจะใช้กฎหมายเนี่ยเป็นกลไกส่งเสริม
ฮะ
ให้ สร้างเงื่อนไขนำไปสู่การรัฐประหารต่อไป
อันนี้คือการที่มาเปลี่ยนแปลงระบบการเมือง หรือว่าเปลี่ยนแปลงนักการเมือง
ใช่ ใช่
ซึ่งมีผลกระทบค่อนข้างเยอะมาก
ใช่
ซึ่งนักการเมืองมาจากการเลือกตั้งของประชาชน
ใช่ ทีนี้มันต้องเซตระบบก่อนพี่
อืม
เซตระบบหมายถึงว่า ฝ่ายสสมาจากการเลือกตั้ง
ครับ
นายกรัฐมนตรีมาจากการโหวตของสส
สที่จะมาจากการเลือกตั้ง
แล้วนายกรัฐรัฐมนตรีค่อยไปเลือกครม.เองไปเลือกรัฐมนตรีเอง
ครับ
ทีเนี้ยอีกฝ่ายหนึ่งเขาเซตในรัฐธรรมนูญไว้
ครับ
เริ่มตั้งแต่ปี ห้าสิบ
ครับ
จนถึงรัฐธรรมนูญ หกสิบ ในปัจจุบันคือเซตสว
อืม
ให้ไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
อย่างเช่นรัฐธรรมนูญปี ห้าสิบ นี่สวมาจากการเลือกตั้งครึ่งเดียว
ครับ
แต่งตั้งอีกครึ่งหนึ่ง
ครับ
ส่วนอสวล็อตแรกของเราเนี่ย
ครับ
หกสิบ เนี่ย ไม่ ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งเลย
ไม่ ครับเคย ครับ
ส่วนล็อตสองเนี่ยมาจากการเลือกอะไรไม่รู้
เออ ครับ
ผมขอใช้ชื่อเล่นแบบนี้นะครับคือเลือกกันเองอะไรไม่รู้
เออ เออ
อ่า ซึ่งไม่ใช่มา ไม่ได้มาจากการโหวตของประชาชน การโหวตเป็นการทั่วไป
ครับ
เอาแบบนี้ละกัน
ครับ
สวเนี่ยเป็นราก เป็นรากเสร็จแล้วสวเนี่ยมีอำนาจในการเลือกองค์กรอิสระ
อืม
ยังไม่พอมีอำนาจในการเลือก เอ่อ คณะตุลาการรัฐธรรมนูญ
ครับ อืม
แล้วไปเซตตัวบทกฎหมายรัฐธรรมนูญให้ยุ่งยากอีกหลายประการ
ครับ
เช่น ยุทธศาสตร์ชาติ
อืม
ยี่สิบ ปี
ครับ
เช่นการแก้ไขรัฐธรรมนูญยากมาก
ครับ
ฉบับปัจจุบันยากมาก
ครับ
ยังไม่รวมกับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ หลายหลายคำวินิจฉัยที่ต้องให้มีการลงประชามติรอบสองรอบสามเถียงกันยังไม่จบอะ
ล็อกไว้หมดเลย ครับ <chuckles> ครับ
<laughs> จะลงกี่รอบ
<chuckles>
ยังไม่พอยังมีเรื่องของอะไรอีกอะ เรื่องของอะไรนะมาตรฐานจริยธรรม
ครับ
ซึ่งในต่างประเทศเนี่ยมันไม่สามารถเอามาใช้เป็นกลไกในทางกฎหมายได้ เพราะว่ามันมันไม่ชัดเจนเกินไป
ครับ
คือการที่จะเอาคนออกจากตำแหน่ง ซึ่งเขามาจากการโหวตของประชาชนเนี่ย
อืม
มันควรที่จะชัดเจนว่าเป็นการกระทำอย่างร้ายแรง
ครับ ครับ
ในลักษณะไหน
ครับ
เขาถึงควรที่จะออกจากตำแหน่ง
ครับ
นะครับ กลไกเหล่านี้เป็นกลไกที่เซตไว้ยังไม่รวมไม่การตัดสิทธิ์ recall การตัดสิทธิ์ในการถอดถอน
อา
ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองที่หายไปในปีสองพันห้าร้อยหกสิบ
ครับ ครับ
ก็คือออกแบบระบบเป็นระบบอย่างดี โดยโดยเอาระบบเนี้ยโดยเอาองค์กรอิสระศาลเนี่ยและสว
อืม
มาถ่วงดุลกับฝ่ายบริหารที่มาจากการเลือก
อืม อืม
ของประชาชน
อืม
ทีเนี้ยผมจะบอกว่าตัวของตุลาการภิวัตน์ตัวของนิติรัฐประหารเนี่ยมันมันมันไม่ได้เป็นเฟสแยกกัน มันก็ปนๆกันไป
ครับ
รวมถึงนิติสงครามเนี่ยมันก็ใช้ปนกันไป
อืม
แล้วแต่ว่าคนจะมองในมุมมองไหนบริบทไหน
จะนำไปใช้ประโยชน์กับตัวเอง กับพรรคพวกของตัวเองกับกลุ่มขอ่งตัวเอง
ใช ใช่
หรือโยงใยไปในหลาย
ใช่
ๆ เรื่องที่เกิดขึ้นในสังคม
ใช่ จนนำมาถึงคำศัพท์ใหม่ที่พี่ถาม
ครับ
อ่า นิติสงคราม
ครับ
ใช่ไหมครับ นิติสงครามคืออะไร
ครับ
นิติสงครามเนี่ย ภาษาอังกฤษคือ lawfare
ฮะ
คือไม่ คือสมัยก่อนมันมี warfare เนาะ warfare นี่คือทำสงคราม
ครับ อ่า
แต่ไม่เอา ไม่เอาทำ ไม่เอา ไม่เอา war ละ
อ่า
war นี่มันรุนแรง
ครับ
ใช้กฎหมายแทน
อืม
คำนี้มันเริ่มมาจากในกฎหมายระหว่างประเทศก่อนก็มี เช่น สมมุติว่ามีข้อพิพาท
อืม
เรื่องเขาพระวิหารกับไทยเขมร แทนที่จะรบกัน
อืม
ไม่ไม่เอาละ
ครับ ครับ
ไปยื่นใช้กลไกศาล
ครับ
ศาลโลกได้
เออมันมีการตั้งศาลขึ้นมา
เนี่ย ใช่ใช่ก็เหมือนว่าแทนที่จะทำให้ก่อสงครามตรงๆไม่เอา
ครับ อืม
ใช้กฎหมายเนี่ยเป็นเครื่องมือ อันนี้มันความหมายมันสตาร์ทมาจากแบบนี้
อืม
ซึ่งก็เป็นกลยุทธ์นะเป็นกลยุทธ์ที่ที่ฮุนเซนเนี่ยที่นายกนายกรัฐมนตรีฮุนเซนเนี่ยก็ใช้ในปัจจุบันด้วย
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็เรื่องของการเปลี่ยนจาก warfare มาเป็น lawfare เนี่ยก็ใช้ในของไทยในทางการเมืองในยุคปัจจุบันคือ
อืม อืม
ใช้กฎหมายคือนิติเนี่ยในฐานะเป็นอาวุธในการจำจัดการในการกำจัดศัตรูทางการเมืองก็ได้อ่ะพูดตรงๆ
อ่า ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามองว่าเป็นนิติสงครามเนี่ยภาพมันจะขึ้นมาว่ากฎหมายหรือกระบวนการกฎหมายเนี่ยจะไม่ไม่ใช่เป็นนิติธรรมไม่ได้เป็นนิติรัฐไม่ยุติธรรมละ
อืม อืม
คือกฎหมายกลายเป็นเครื่องมือ
อันนี้คือลบกันด้วยกฎหมาย
กฎหมายแล้วไม่ได้ไม่เป็นธรรมด้วย
ครับ กฎหมายที่เซตเข้ามาหรือออกแบบก็ไม่เป็นธรรม
<laughs> เออใช่ ใช่
องค์กรที่เกิดขึ้นก็ไม่เป็น
ใช่วางวางแผนหมดแล้วทั้งตัวองค์กรผู้ใช้กฎหมาย
ฮะ
ทั้งตัวเนื้อหาในทางกฎหมายก็ set set ไว้หมด
มุมมองของอาจารย์ไม่มีด้านดีเลยใช่ไหมครับ
เอิมอันนี้พูดยาก
อืม
พูดยากเพราะว่าผมก็เป็นคนมองเอ่อการเมืองในทางความเป็นจริงอยู่เช่นระบบประชาธิปไตยเนี่ยมันมีข้อจำกัดตัวอย่างเช่นระบบประชาธิปไตยที่สมมติว่าเลือกนักการเมืองมาแล้วนักการเมืองมีในลักษณะบ้านใหญ่มากเกินไปพูดง่ายๆเลย
ครับ อืม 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 อืม
คือมองที่ตัวบุคคล
ตัวสถาบันการเมือง ตัวพรรคการเมืองก็
มีปัญหาในบางส่วน
มีปัญหา อ่า
บางพรรคที่เรารู้ว่า
ครับครับ
เวลาได้ตำแหน่งเนี่ยมาจากลักษณะบ้านใหญ่
ครับ
แล้วก็ซึ่งไม่ไม่ได้มีฐานเสียงหรือได้มาจากการวางนโยบายเอางี้ละกันแต่เป็นความสัมพันธ์ระหว่างบุคคล
ครับ ครับ อ่า
หรือ
ไม่ได้มาอย่างถูกต้องอ่าถูกวิธี
ล่า ใช่เออ ถูกวิธีรวมถึง
อ่า
ในล่าสุดนี่คือการเมืองระดับท้องถิ่นที่เราก็เห็นใกล้ชิด
ครับ ครับ
เราว่ามีการซื้อสิทธิ์ขายเสียงก็ดูดูยังเป็นการเมืองแบบบ้านใหญ่อยู่
ครับ
ในแบบแบบเดิมเป็นความสัมพันธ์ส่วนตัว
อ่า ครับ
ระบบอุปถัมภ์หรือความสัมพันธ์เชิง เครือข่ายก็ตามเนี่ย
ครับ
มันก็ได้ทำให้ได้นักการเมืองบางบางส่วน
อืม
ที่ก่อให้เกิดปัญหา
อืม
อยู่จริง
จริง
แต่ว่ามันก็ไม่สมควรที่จะใช้กลไกนิติสงครามไปแก้ไข
ครับ ครับ
แต่ว่าโดยอย่างที่เราคุยกันในเบื้องต้นมาโดยตลอดคุยกันหลังไมค์ว่าไอ้วิธีการแก้ไขเนี่ยมันควรจะเพิ่มการมีส่วนร่วมทางการเมืองของประชาชน
ครับ ครับ
เพิ่มการตรวจสอบ
ครับ
เพิ่มช่องทางการเมืองภาคพลเมือง
อืม
ไม่ไม่ใช่ไปเพิ่มช่องทางนิติสงคราม
ครับ
อันนี้คือ concept ที่เราคุยกันมาโดยตลอดนะฮะ
คือ ไม่ใช่การต่อสู้ใน ใน ใน ในระบบหรือใช้อาวุธแบบ
ในในระบบแบบนั้น แบบใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือ
เครื่องมือ อา
ทั้งทางที่คุณสามารถที่จะเพิ่มอำนาจให้ประชาชน
อ่า ผอาจกลไกและสภากลไกอะไรต่างๆที่มันมีอยู่แล้ว
กลไกใช่
อืม
รัฐสภา การตรวจสอบแบบเข้มแข็ง
ครับ
Open เอ่อ Government Good Governance
ครับ
เอ่อ Direct Democracy ประชาธิปไตยทางตรง
ครับ
คุณไม่ส่งเสริมระบบนี้ส่งเสริมการกระจายอำนาจคุณก็ทำนะคุณไม่ไปส่งเสริม
อืม
ไปส่งเสริมนิติสงครามแทน
ครับ แต่ แต่การรบครั้งนี้เป็นการรบระหว่างพรรคการเมืองนักการเมืองทั้งสิ้น
โอ้ย
หรือ
ซับซ้อน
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 มันมีพันลึกกว่านั้นอีก
สำหรับผมนะครับ
ครับ
อ๋ออันนี้อันนี้ไม่ใช่กฎหมายละอันนี้เป็นถามเรื่องการเมืองความคิดเห็นทางการเมืองส่วนตัว
ครับ <laughs>
เป็นเรื่องของชนชั้นสูง
ฮะ
อีลิท
ฮะ
หลายกลุ่ม
ฮะ
ซึ่งซับซ้อนอย่างเช่นอ่ะผมพูดถึงมีใครบ้าง
อืม
อ๋อสำหรับผมนะ
อืม
ในทุนก็มีส่วนนะ
อ่า
ในทุนพลังงานในทุนนู่นนี่นี่มีส่วน
ทุนที่หนุน อ่าโอเค อืม
ข้าราชการระดับสูงมีส่วนนะ
อืม
อย่าอย่าไปมองว่า
ครับ
ข้าราชการไม่มีส่วน
อืม
เพราะว่าข้าราชการมีทั้งในกระทรวงทบวงกรม
อืม
มีทั้งในองค์กรตุลาการมีโอ้มีเยอะ
ครับ ครับ
ยังไม่รวมถึงนักการเมือง
อืม
นักการเมืองก็มีหลายแบบนักการเมืองแบบบ้านใหญ่และมีหลายภาคด้วย
แบบ อ่า ทั้งสายใหม่สายเก่าอนุรักษ์หรือ
ซึ่งขัดแย้งกัน
อ่าอ่า หลาย หลายทาง
ยังไม่รวมมีความเอ่อแล้วก็มีการเมืองรุ่นใหม่
ครับ
การเมืองแบบใหม่ซึ่งมองในมุมมองเอ่อเชิงโครงสร้างอยากเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจึงพลวันพลันตู
ครับ ครับครับ อา
ยังไม่รวมกองทัพ
ครับ
<laughs> ยังไม่รวมกองทัพอีก
<chuckles> ครับ แต่ดูเหมือนอาจารย์ไม่พูดถึงประชาชนเลย การเมืองที่ไร้ประชาชนไร้การมีส่วนร่วม ซึ่งรู้สึกเหมือนตอนนี้ที่ประชาชนก็ อ่า อะไรนิติ นิติสงคราม นิติสงคราม แต่ไม่ ไม่มีประชาชนอยู่ใน ในตัวละครนี้
ถ้าพูดถึง อาการเมืองนิติสงคราม
อืม
ที่มีประชาชน
อืม
อันนี้ซับซ้อนมาก
อืม
เพราะว่านิติสงครามทุกวันนี้รวมถึงการเมืองทุกวันนี้ ทุกฝ่ายเนี่ยสมมุตินะพี่
อืม
เรารู้ๆกันอยู่ จะรัฐประหารรัฐไม่รัฐประหารเนี่ย ไม่ได้มองแค่ข้างบน
อืม
ยังต้องมองเสียงข้างล่างด้วยนะ
ใช่
ว่ามวลชน support ไม่ support
ครับ
เพราะบางคนเขาก็ชอบนะ
บางคนก็เรียกมา
เรียกให้มีรัฐประหาร เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่ว่าประชาชนเนี่ยไม่มีส่วน
ครับ ครับ
มี
มีเหมือนกัน
มีเหมือนกัน เพราะ
ประชาชนก็ใช้เครื่องมือนี้เหมือนกัน
<laughs> ใช่ในการแต่ว่าประชาชนน่ะ
อ๋อ
ถ้า ถ้าประชาชนในในในมุมเขามีมุมมองทางการเมืองแบบหนึ่ง
อืม
ซึ่งสนับสนุนการรัฐประหารก็ดี
อืม
หรือสนับสนุนการเมืองแบบบ้านใหญ่ก็ดี หรือแบบไหนก็ดีมันเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคล
อืม ครับ
แต่ว่าสิ่งที่ผมอยากให้เพิ่มเข้าไปเนี่ย ซึ่งผมคิดว่าเราเห็นตรงกันก็คือ
อืม
อยากจะให้เพิ่มกลไกภาคประชาชนที่เราพูดถึงว่า
อืม
ไม่ใช่การเลือกตั้งเราจบ
ครับ
แต่เราสามารถที่จะตรวจสอบได้ มีช่องทางในการแลกเปลี่ยน เอ่อ ซึ่งซึ่งกลไก ประชาธิปไตยทางตรงเนี่ยมันมันมีอยู่แล้วเนาะ แต่ว่ามันแหว่งไปเช่นอย่าง
ครับ
recall
อืม
การถอดถอนสิทธิ์ถอดถอนนักการเมืองเนี่ยก็หายไปไปตัด
ครับ
มันก็เลยแหว่ง ทีเนี้ย
คือจริงๆเนี่ยถ้าจะนิติสงครามเนี่ยถ้าประชาชนจะเล่นในเรื่องนี้ก็คือเรื่องการถอดถอน
ใช่
การตรวจสอบ
การตรวจสอบ
ครับแต่ประชาชนไม่เคยยื่นนะ
ก็มันยื่นไม่ได้ ก็มันมันเอาออกจากรัฐธรรมนูญปีหกสิบ
<laughs> โอเค อ่ะคือเขาตัดประชาชนไม่ให้เล่นนิติสงคราม
เอาเอาเอาออกไป ใช่
ประชาชนก็เลยเรียกร้องรัฐประหารหรือเปล่าอาจารย์
เป็นไปได้ครับผมก็บอกว่ามันเป็นไปได้
อ่า
เพราะว่าผมถึงบอกว่า คือการที่ผู้ออกแบบรัฐธรรมนูญปีหกสิบนะไปล็อก ให้ใช้กลไกนิติสงครามโดยใช้องค์กรรัฐ
ครับ ครับ
องค์กรทางการเมืองระดับสูง โดยโดยส่วนไปพึ่งพาองค์กรภาคประชาชนเนี่ย ก็ไปพึ่งพาในลักษณะที่จะต้องเป็นม็อบ
ครับ
จะต้องเข้ามาแล้วก็ปิดประตูช่องทางที่สามารถเสนอแก่รัฐได้เช่น
อ่า อืม อืม
เช่นช่องทางการเสนอให้เข้าชื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยก็เป็นประชาธิปไตยทางตรง
อืม อืม
ก็ทำให้เอาซะยากเลย
ครับ
พี่นึกออกไหม
<laughs> ครับ
<laughs> หรือว่าการถอดถอนเนี่ยก็เอาให้ซะยากเลย
อ่า ฮะ
อีกช่องทางหนึ่งคือการเข้าชื่อเสนอกฎหมาย ก็โอเคมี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 การเข้าชื่อเยอะ แต่ก็ไปติดบั๊กตรงที่นายกมองว่าเป็นเกี่ยวข้องกับการเงินไม่เกี่ยวอีกมันก็พลวันพลตู
อาจารย์ฉะนั้น สงครามที่เกิดขึ้นไม่ว่าสงครามโดยเฉพาะสงครามนิติรัฐนี่คือประชาชนนี่คือไม่มีอาวุธ ที่จะไปต่อสู้ทางการเมืองเลยใช่ไหมครับ
ผมว่านะ
อืม
ถ้าผมจะเสริมพลัง
อืม
อืม ผมอยากจะให้เสริมพลังในเรื่องของ โอเคแหละ เราเรามีความคิดเห็นทางการเมืองได้ แบบไหนก็ตาม แต่เราต้องยืนยันว่าเรายังอยากให้มีการเลือกตั้ง
อืม
อยากให้คำพิพากษาคำวินิจฉัยของศาลเนี่ย เอ่อ ศาลรัฐธรรมนูญหรือศาลอาญาอะไรก็ตาม การดำเนินงานของปปช.องค์กรอิสระก็ตามเนี่ย เป็นไปตามหลักนิติธรรมนิติรัฐ เพราะ เพราะแล้วเราก็ไม่ ไม่ดูดาย เหมือนทุกวันนี้เราชิน เหมือนเราเดาว่า
ให้เขาเล่นไป
ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย เวลาจะตัดสินเนี่ย เรา เรานึกธงก่อน
แล้วก็
เรารู้ธงเลยว่าเขาจะตัดสิน
<laughs>
ทั้งๆที่เราที่จริงมันต้องมองว่า
ครับ
กฎหมายเถียงกันยังไงใช่ไหมครับทีเนี้ยไม่
ครับ
ไม่อยากให้ดูดายเหมือนเราชิน เอาจริงๆก็ชินนะ
ครับ
ความชินอย่างเงี้ยผมว่าอันตราย เหมือนเราสิ้นหวังไง
อืม ครับ
มันจะเป็นแบบนี้มากกว่า
เราจะมีความหวังกับอนาคตแบบนี้ได้หรือไม่อย่างไรกับทางการเมืองครับอาจารย์
มีความหวังก็คือ เราเริ่มจากนิติสงครามก็ได้ ควรจะเอานิติสงครามให้มันน้อยๆหน่อย
อืม
ไปออกแบบกลไกสวกลไกองค์กรอิสระ
อืม
ศาล เอ่อ รัฐธรรมนูญ ให้มีอำนาจตัดสินทางการเมือง หรือไปถ่วงดุล เอ่อ ฝ่ายบริหารจนมากเกินไป
ครับ
จน เอ่อ ฝ่ายบริหารไม่มีเสถียรภาพ
อืม
ไม่สามารถที่จะดำเนิน ดำเนินนโยบายได้
อืม
เอ่อ แล้วปล่อยให้อำนาจนั้นคืนประชาชน ให้ประชาชนเป็นผู้รับผิดชอบผ่านการโหวต ผ่านการเลือกตั้ง ผ่านการลงประชามติ ผ่านการเข้าชื่อเสนอกฎหมาย เข้าชื่อแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ ผ่านการยื่นถอดถอนผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ทั้งระดับชาติระดับท้องถิ่น มันควรจะเบี่ยงมา แทนที่จะเป็นนิติสงครามเนี่ย เอาสงครามมาเป็นการเมืองในมือประชาชนดีกว่า อันนี้คือทางออกสำหรับผม